สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะมื้อนี้มาพบกับผมบาวป้อในช่องเกษตร Homdin Channel นะครับเนาะมื้อนี้ผมก็จะพาชมหลังบ้านของผมนะครับเนาะนี่ก็ผมพาเบิ่งสวนดูโพดนะครับเนาะเดี๋ยวเฮามาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ครับมา ชมสวนหลังบ้าน ก็เคยพาท่านผู้ชมชมแล้วนะครับเนาะแต่ว่านี่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตใหม่นะครับเนาะอัปเดตใหม่ครับนี่ ก็ บองเก่าครับแต่ว่าเราใหม่นะครับเนาะ ครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปชมกันเลยเนาะครับเนาะก่อนไปติดตามชมเนาะครับเนาะสวนหลังบ้านของผมก็จะมีหยังแปลกๆหรือว่ามีหยังแบบสนุกสนุกก็ท่านผู้ชมก็ลองเบิ่งผมก็ยังบ่ฮู้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งแบบสดๆคือเก่าเนาะครับเนาะแบบเบิ่งสดๆนะครับเนาะแบบบ่ต้องแบบสดๆเลยครับเอาก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเพจ Homdin Channel นะครับเนาะก็อย่าลืมครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับเนาะเดี๋ยวทำคลิปใหม่ต่อไปครับก็อย่าลืมครับท่านผู้ชมก็ ไปครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับบ่ต้องเว้าหลายครับไปครับ ตามมาครับท่านผู้ชมนี่ตัวนี้ก็จะมีไก่ ไก่โอก สามตัวแต่ว่ามีหลายอยู่แต่ว่านี่มันยืนกันสามตัวนี่สองตัวนี้ปุ่นอีกตัวหนึ่งก็อยู่หน้าบ้านตัวหนึ่งก็แล่นหน้าบ้านบอกเลยไก่โอกหลายครับปุ่นตัวหนึ่งอยู่ มีเป็ดตัวหนึ่ง เป็ดตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมเป็ดอยู่ทางจากเป็ดหลายๆบ่ฮู้ว่าเป็ดหายใส่เบิดผมแนมเห็นแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปเบิ่งข้างในเพื่อมันนอนนะครับเนาะแต่ว่าเป็ดหลายแห่งเดียวเป็ดเลยเนาะว่ามันใต้ครับเดี๋ยว เขาจะเข้าไปเบิ่งเพราะว่าตอนนี้ ยายก็เกลือเป็ดเนาะครับเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมก็มาที่ยิ่งว่าสมากับยายแต่ว่า ยายเรามาคำมืดเนาะครับเนาะ นี่เดี๋ยวเขาก็จะมาเดี๋ยวผมก็มาเองเลยเอา บาโดเขามาบาโด ที่นี่เป็ดก็เหลืออยู่ที่ประมาณอยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก หกโตครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเป็นเรือหกโตนะครับเนาะ เป็นเรือหกโตเนาะท่านผู้ชม แล้วผมก็จะเบิ่งก่อนเดี๋ยวผมก็จะซ่องซ้ายซ่องขวาเพื่อมีไข่ ไข่เป็ดให้ได้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ตอนนั้นก็เกิดไข่เป็ดหลายแห่งแต่ว่าตอนนี้ไข่เป็ดบนคนนี้ครับ เป็ดบานเป็ด เป็ด ตัวนี้เป็ดเก่าครับนี่แล้วก็ตัวใหญ่สุดคือเออ ตัวใหญ่สุดคือเป็ดเก่าครับส่วนสามตัวนี้เป็ดใหม่กับอีกตัวหนึ่งเป็ดใหม่ส่วนตัวนอกเป็ดเก่าอยู่แล้วตัวเถิกครับ คุณพอพันธุ์มันเดี๋ยวผมก็ ตัวนี้ก็เฮ็ดบ้านเป็ดเป็ดอยู่ นะครับบ้านเป็ดอุ ตำจนได้ครับตำจนได้ นี่เป็ดตัวนี้ก็มีส่วนบักม่วงนะครับนี่ บักนาวนะครับเนาะนี่ตัวนี้ก็เอาเลี้ยงไว้ในพุ่มบักนาวเลยครับเพราะว่าบักนาวตัวนี้อ่ะ นี่ครับก็เอาไว้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะครับเนาะก็เลย เอาเป็ดมาให้ไต่บักนาวครับเพราะว่าบักนาวย่างหน่อยบักนาวก็เป็นโฮมให้เป็ดน้ำนะครับเนาะแต่เก่านะครับเนาะต้นบักนาวนะครับต้อง ต้องก้มเอานะครับเนาะนี่อัปเดตใหม่ครับ ต้นสูง นะครับเนาะนี่ยื่นได้เลยครับผมสามารถยื่นได้ครับ ตัวนี้ก็จะมีต้นบักม่วง ตัวนี้บักม่วงยังบ่ฮู้ครับ จำซื้อบ่ได้นะครับเนาะครับเพื่อ ตัดออกไปแล้วตัดออกหน่อยนึงเหลือหน่อยเดียวนี่คือบักหมี่มันก็เหมือนทุเรียนนะครับนี่เพราะถ้ามันเกิดเป็นกลุ่มก็ตัดออกครับมันเหลือแบบนี้นี่ มันถึงยังบอมันถึงยังเกิดงามเกิดลูกสวยนี่ถ้ามันถ้ามันอยู่ติดกันนี่ครับมันจะบ่เกิดลูกสวยนี่ครับลูกใหญ่มันก็ต้องเบียดลูกน้อยออกครับนี่ ลูกน้อยมันก็บ่งามนะครับเนาะก็ต้องตัดลูกน้อยออก แล้วลูกใหญ่ไว้แต่ว่าตัวนี้มันก็ใหญ่ละ มันแก่บ่ได้ครับตัวนี้เราตัดออกอะเรียบร้อยครับต้องปล่อยให้มันใหญ่ไปเอาไว้กิน เองหรือว่าเอาไว้งัวอย่างหน่อยเขาบ่ได้ขายแต่ขายกับแบบนี้แล้วครับนี่ นะครับเหลือขาเห็นบ่ครับท่านผู้ชมสังเกตถ้าถ้ามันมีตัวใดมีลูกเดียวครับมันจะเกิดงามครับเกิดก้ม ตัวนี้ก็ตอนทาธรรมชมแนมเห็นแบบใกล้ๆเหมือนทุเรียนมันเป็นทุเรียนครับมันเป็นแบบหมี่อย่างนี้นะครับเนาะหมี่ยักษ์บ่ง่ายครับเอาไปไปไปเดี๋ยวเสีย เดี๋ยวเดี๋ยวมันตกใส่หัวครับ เอาไปมาเบิ้งมาเบิ้ง ตีไก่กะเบิ้งไก่กะมี ไก่ถ้าเบิ้งยามมันแรงครับมันจะหลายแต่ว่ายามนี้มันบ่ค่อยหลายดอกเดี๋ยวผมมาเบิ้งซื่อๆครับยามแรงเดี๋ยวจันไปท้ายมันมืดนะครับนอกพระอาทิตย์ก็จะลงอ่ะตัวนี้ก็มาถ่ายก่อนครับนี่ นี่ตัวนี้ก็จะมีต้นใบเตยครับปลูกต้นใบเตยไว้น้ำครับนี่ ปลูกต้นใบเตยอยู่หลังบ้านครับ แล้วก็มีต้นยามครับนี่ ต้นต้นยามต้นใหญ่ครับต้นแหนมอยู่ครับอยู่ข้างล่างเบิ่เลยครับ นี่ก็ปลูกไว้ เอาไว้เพื่ออยู่สวนนะครับเนาะเอานี่เดี๋ยวเข้ามาผีน้ำอีก มาผีครับ มา พี่ก็เบิดละ เบิดละครับท่านผู้ชมนี่หลังบ้านผมก็เล็กๆน้อยๆพุ่นก็มีปีปีกล้วยอยู่พุ่นสองปี สองปีครับมาเบิ่ง เบิ่งข้างหลังบ้านผมก็เป็นแบบนี้ข้างหลังบ้านผมก็แบบนี้ครับเป็นทุ่งนา ครับเอาเดี๋ยวเราไปเบิ่ง สวนบาวโดต่อ นะครับท่านผู้ชมอยากเห็นบ่ครับสวนบาวโดอ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวได้โอกาสพิเศษเดี๋ยวขอยายบาวโดนำเอาไปชมกันเลยครับไป
เอา
เอาครับนี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาชมสวนบาวโดนะครับเนาะเอาข้างๆกันครับมาข้างๆกันเลยเอานี่คือทางเขา นี่ครับ ตัวนี้ก็เบิ้ง นี่ก็ยายบาวโดนะครับเนาะเฮ็ดหยังนี่ครับยาย นี่ตัวนี้ก็น่าจะเฮ็ดหยังนี่
เก็บผักผู้หุ่นในขู่แล้วก็มั่งไปยกมา
นี่
ผักขม
ผม เบิ้งตัวนี้ก็สวนบาวโดพิเศษนี่ เบิ้งให้ได้บักม่วงยังนี่ บักม่วงยังนี่โก
เออ
บักม่วงยังนี่ บักม่วงยัง น่าจะมั่นคุณซีอะครับนี่ครับท่านผู้ชมมันจะออกมันๆเนี่ยเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ
ผักคะน้าล่ะ
นี่บ่นี่บ่ตัวนี้ก็ผัก
ผักออกอีกแล้วหวานไหมหวานไม่อีก
นี่ ยายบาวโดเก็บเก็บเนาะนี่ยายบาวโดเก็บผักอยู่
ใจมันใจ
นี่บ่ นี่ตัวนี้ก็ปลูกต้นหอมนำแม่นบ่นี่นี่ปลูกต้นหอม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้ล้างไข่ก่อน
ตัวนี้พริกพริกยังนะ
ได้ให้ยายล้างไข่
พริกยังวะจำซื้อบ่ได้ นี่มันออกแบบ
ยายล้างไข่อีก
สันๆเนาะเนาะมันพริกขี้หนูนี่พริกขี้หนูของแท้นี่นี่
เบิ่งให้
โอ้แม่นพริกชี้ฟ้านี่พริกชี้ฟ้า
ให้แม่ล้างไข่อีกก่อน
เอา
นี่ครับกอผักยายบาวโดเก็บเนาะครับเนาะคุณยายบาวโดก็เก็บดูคุณเอากันไกลที่นี่ก็ ตัดป้ายไหมครับก็คือแบบเอากรรไกรตัดปุ๊บส่วนส่วนยายผมจะเอาแบบ ตัดดึงรอยกระถอนปุ๊บแบบมาตัดเองทีหลังเนาะตัวนี้ก็ตัดแต่ใบมันให้โป่งอีกรอบเนาะครับเนาะท่านผู้ชมตัวนี้เอ้านี่มีหยกหมี่หยกหมี่น้ำ กล้วย กล้วยยังนะ กล้วยยังว่าขึ้นสูงเนี่ย จำซื้อกล้วยกล้วยเขาบ่โอ้ว่ากล้วย ลำบากบ่แม่น กล้วยว่าต้นนี้เตียนต้นจอยๆสูงๆนี่ จำซื้อไปเลยล่ะหลายหมด อ๋อเดี๋ยวมาเบิ่งข้างนี้ครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมี กอไผ่มุมนี่นี่กอไผ่ครับท่านผู้ชมนี่ก็จะมีกล้วย กล้วยต้น กล้วยยังหมกกล้วยน้ำว้าบ่ นี่ครับแล้วก็จะมีกล้วย ทับทิม ออก เลยสองหน่วยยังบ่ใหญ่เต็มที่ครับนี่ก็จะมีหน่อใหม่นี่ครับหน่อใหม่ตัวนี้ก็จะปลูกอยู่นี่ครับ นี่ครับก็ถือว่าเดี๋ยวหลายเยอะนี่ ปลูกงามๆแบบนี้เลยครับเนาะมีห้างหมิ่นบ่นอนเดี๋ยวห้าม มีห้างหมิ่นบ่บาโด นี่ ฮะ บ่ค่อย ขึ้นนาผลเนาะถือแพง ต่อให้มีก็เอาบ่ได้แหละเนาะ ครับก็ท่านผู้ชมตัวนี้ก็มีหน่อไผ่อู้หน่อไผ่ไงไง ครับก็เอ้า นี่ก็ปลูกผักคะ ปลูกหลายปลูกหลายอย่างปลูกหัวตะเภาคุณ ตะเภาสามต้นคุณติดกันครับ เพราะว่าสงสัยต้องได้ตัดเนี่ยคุณแต่ว่าเผาต้นใหญ่ก็อยู่พุ่นอยู่ริม กำแพงพุ่นอ่ะตัวนี้เดี๋ยวเข้าก่อน อ่ะ เอาเดิน ตัวนี้เอา เอามา เอานะครับปิดปิดก็เลยก็ได้อ่ะนะท่านผู้ชมก็เอาเดี๋ยวผม พาท่านผู้ชมชมเพียงเท่านี้นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะมีต้นมะม่วงน้ำโอ้ยมีต้นมะม่วงน้ำดิ ต้นมะม่วงน้ำหัวดอกอ่ะ ไปลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเกษตร Homdin Channel นะครับเนาะไปครับลาท่านผู้ชมไปก่อนครับครับ